วาอนุเสสาภิกขาวาเจมันตาวามา วาทีนาปุรานังนวังนาทิสัมมวังวิราตเจตาจติเกวลาสมิงเตกีนพีชานิโร
อันอันนี้พี่มาจากไหนครับเนี่ย อยู่นี่ แล้วเอ่อ ในในวันนี้ได้มาขอพรขอโชคลาภอะไรไหมครับ
เนพันติทีราชทายามปฏิโพอิธรรมสังเกรตนังปริตังเอเตนะสังเอนะสุวาติโหตุยาทีนโพตานิสมาคตานิโพมา
ก่อนหน้าเคยถูกบ้างไหม ถูกบ่อยไหมครับ อืมโอ้แต่เป็นคนที่นี่นะ อันนี้พี่ชื่ออะไรครับ
ตถาคตังเทวมโนสัพโพชิตังพุทธังนะ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ตังยถา
จะพา
สัพพยมุนีสมัยมาคาทิตทางคเตนะอิธามิพุทเทระตตญาณปฏิเวทังนวโลกุตรธรรม
เมหิสัพเพปิเมพุทธคุเนอาวาทิตวาเว
เวสานิยาติสุปาการันตะเรสุติยามราติงวริตังกรโตอายาสมาอานันทเทโรวิ สาธิกิริยาจะเอตัมมังคลมุตตมังพุทธาสโลกธรรมเมจิตังยาสนกาตาสมนานังจตาสนังกาเลนะธรรมาสากัจฉาเอตัมมัง
มังคลมุตตมังตโปจะพระมจาริสุภาสิตา
อาตสัม
มา
ปรินิจเอตัมมังคลมุตตมังบาหุสา การาสเตเช อาทะเลนะนามามิหังนมการานุภาเวนะอันตวาสาเปอุปาทนาสานินามามิสินาสาอหังเตสังธัมมัน
จะส
นังสรนังคาจามิตติยาปิพุทธานังคาจามิพุทธังสอายุวัฒนังชีวิตังยาวเนภานังสรนังคาจามิธัมมังอายุวัฒนังชีวิตังยาวเนภานังสรนังคาจามิ สัมพุท
สะนัง
พุท
คณะสงฆ์ วัดม่วงขาว จะทำการสวดนพพระเคราะห์ เพื่อเสริมสง่าราศี พระสุ พังงา พระยา วาสุเกรียงงา ก็เป็น เกวียนน้อยใหญ่
แม่เอาเลิกเอาชัยโยมนะ
เลยแต่ผมไม่กล่าวนำนะครับให้กล่าวพร้อมกันดังๆเลยผมเองก็เป็นตัวแทนของเพจหมอต้อมม่วงขาวโคกปีบหรือเราอยู่ในจังหวัดปราจีนทำมาหากินในจังหวัดนี้เรามาไหว้ท่าน มองไปที่แววตา ที่ได้เป็นจุดเริ่มต้นแห่งที่เป็นหลุมเป็นบ่อก็ได้บุญจาก แก่องค์ท้าวเวสสุวรรณสมพรสมปรารถนา ความตั้งใจมาด้วยบุญกุศลนะครับก็ขอครับตัวผมเองก็ทำไม่ไม่จำเป็นว่าจะต้องทำเยอะทำน้อย ไม่ได้โอกาส ปฏิบัติธรรมร่วมกันนะครับและให้ท่านกลับมานั่งที่นะเพื่อไม่ให้เวลาล่วงเลยไปนะครับ บัตรของเทวโลก ทั้งเป็นอธิบดี ปกครองดูแลพวกยักษ์ อาระบัดนี้ มหาอิทธิฤทธิ์เทวัง พินาราย ลูกของอินพรหม อินศักดิ์ แม่ทั้งห้าพระองค์ ลูกขอเบิกฤกษ์ พอ ลูกขออัญเชิญ แม่ธรณี รับโภชนะ เปิดพระแม่ธรณี ไปพร้อมกับผมเลยอรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังปลัมพิธีนี้ ด้วยแสงญาณุภาพแห่งธรรมังมหาประสิทธิเม สังฆังมหาประสิทธิเม อันดับต่อไปนะครับก็ ไม่ต้องไม่ต้อง อ่าผู้ใหญ่ผู้ใหญ่นะครับ องค์ท้าวเวสสุวรรณ สมพรสมปรารถนา พิธีกรรมหลวงพ่ออิฐหลวงพ่อขังหลวงพ่อฉัตร วัดม่วงขาวแก้วพิกุล อันศักดิ์สิทธิ์ ขอขออัญเชิญดวงดาวทุกทุกท่านวาอิสี
สำหรับ นะครับเมื่อ จะได้เริ่มพิธีตามหมายกำหนดการเอาไว้ มารวมกันได้ที่นี่นะครับแล้วพอทำพิธีเสร็จแล้วจะได้จุดพร้อมไปนั่งที่ก่อนนะครับคนไหนที่มีธูปในมือแล้วเชิญครับ
จะเข้าสู่พิธีการบวงสรวงท่านใดที่ยังเดินมาเจ้าหน้าที่ว่าข้าพเจ้าจะเกิดวันจันทร์นะขอสีเหลืองนะสีเหลืองร่วมกันนะได้เคยสร้างบารมีร่วมกันจึงลงมาอนุเคราะห์เพื่อดาวประจำวันเกิดปีปีหรือปีนะโยมนะเดี๋ยว นะถ้ายังไม่หมดรีบเลยนะโยมนะมีจำนวนจำกัดนะโยมนะมีจำนวนจำกัดตอนนี้ก็ทางด้านการอย่างด้วยกันให้คุณโยมนั้นได้บูชาจะเป็น ท้าวเวสสุวรรณ ตะกรุดทองแดงนะประจำวันเกิดของข้าพเจ้าจงเป็นมงคลและเลิกลบนะโยมนะมาบูชาทางด้านเต็นท์ทางด้านนี้ไม้แถว แด่ วันโลเป็นต้นบุคคลนั้นขึ้นชื่อว่ารับจบนอบน้อมแห่งองค์พระรัตนตรัยกล่าวองค์พระคาถาสิ่งที่พระพุทธเจ้าได้ทรงสรรเสริญเหล่าเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกชั้นฟ้าก็จะอนุโมทนาทั้งหลายได้เขียนชื่อนามสกุลฝากชื่อไว้เป็น ผู้วันทั้งสองที่อยู่ณตรงนี้ดังนั้นในการนี้ท่านใดที่ตั้งใจมาแล้วนะทองแดงบูชาองค์ละเก้าสิบเก้าบาทเอ๊ะบางคนบอกจองตรงไหนนู่นเลยโยมนะตรงกองอำนวยการทางด้านหน้านู่นเลยโยมเอ้ยไปเก้าบาทสร้างแค่เพียงหกร้อยแปดสิบองค์ท้าวเวสสุวรรณหลังตะกรุดเงินนะสวนปฏิบัติธรรมหลวงปู่รอนะหรือสวนไผ่ เพื่อให้องค์ท้าวเวสสุวรรณนั้นได้เป็นที่เรียกว่าเป็นผู้ที่ได้ร่วมบารมีร่วมกันกับเราท่านเป็นผู้ที่คอยดูแลทรัพย์สมบัติแห่งโลกดังนั้นท่านใดนะคุณโยมนะนะตอนนี้ก็มีญาติโยมสวนไผ่นี้ลุกมาทางด้านนี้ก่อนนะโยมนะ
ได้สองได้สองใบ
เล่มละเก้าสิบเก้าบาท
ถูกตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
นะ
ล่าสุดเนี่ย
เรียกว่าเสนียดจัญไร
ได้เลขอะไรไปคะ
ภัยพรานอันตรายทั้งหลาย
นี่ไงอยู่นี่ไง
ไม่ใช่ไม่ใช่เลขที่ผ่านมาที่ถูกอะค่ะที่มา
ไม่มาใกล้ตราด้วยอำนาจแห่งพิธีอันเป็นพุทธมนต์
ได้สะ ไม่ได้จุดแต่
นะตลอดจนถึงเทว
ล้วงไห ได้สามสามสี่ก็เลยไปซื้อได้รางวัลที่สอง
บันดาลนะโยมนะเรียนเชิญคุณโยมนะทางด้านนี้มี
และอธิษฐานไว้ว่าไงคะ
ไม่ได้อธิษฐานว่าขอหวยแค่นั้นแหละ
หรือยังโยมเอ้ยเหรียญละเก้าสิบเก้าบาท
แล้วก็ล้วงเลยแล้วก็ได้เลย
นะ นกกระเพาะนะโยมนะนะวัน
อืมอันนี้คุณอะไรคะเนี่ย
ชื่อคริสครับ
อาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์
นามสกุล
ขวัญเมือง
เสาร์มาตั้งจิตอธิษฐาน
อายุเท่าไหร่แล้วคะเนี่ย
ไม่บอก
เดี๋ยวพอถึงเวลาเขาจะให้คุณโยม
เดี๋ยวไปซื้อหวย
อยู่แถวไหนคะอยู่
ภาวนาไว้ทางด้านหน้า
อยู่แถวไหนคะเนี่ยบ้านอยู่แถวไหนคะ
ประรำพิธีแห่งนี้
บ้านอยู่แถวนี้แหละครับเนี่ยเพื่อน
ส่วนเครื่องสังเวยทั้งหมดตรงนี้นะโยม
อ๋อ
วันเกิด
งวดเดียวกันครับ
งวดเดียวกันสองกับสามใช่ไหมคะ
อันนี้รางวัลที่สามที่ผมมาแก้บน
ได้ เหรอได้จำนวนเงินเป็นประมาณได้เท่าไหร่คะ
สี่แสนสาม
ไม่ลุกแล้ว
อันนี้รางวัลที่สามที่ผมแก้
นะ อาตมาก็จะเริ่มพิธีการในการทำสงฆ์เพื่อจะได้ให้ญาติโยมสาธุชน
และนี้รางวัลที่สอง
วันที่สองเลขอะไร
ได้เป็นมงคลแห่งชีวิตเขาเรียกว่าปัดเป่าสิ่งที่เป็น
รางวัลที่สองที่ผมแก้
อะไรอ่ะ
เสนียดจัญไรสิ่งที่ชั่วสิ่งที่ร้ายที่มาตกต้องจิต
เดี๋ยว ห้าสอง
มาตุขีนาปุรานังนวังนาทิสัมภวังวิราตเจตาจติเกภวันสมิเตขีนาพีชาวิโร
อันอันนี้พี่มาจากไหนครับเนี่ย อยู่นี่ แล้วเอ่อ ในในวันนี้ได้มาขอพรขอโชคลาภอะไรไหมครับ
นิพพานติทีราชทายามปฏิโพอิธรรมสังเกรัตนังปณิตังเอเตนะสัเตนะสุวาติโหตุยาทีนโพตานิสมาคตานิโพมา
อืม ก่อนหน้าเคยถูกบ้างไหม ถูกบ่อยไหมครับ อืมโอ้แต่เป็นคนที่นี่นะ อันนี้พี่ชื่ออะไรครับ
ตถาคตังเทวมโนสโมชิตังพุทธังนะ
ครับผมขอบคุณมากครับ ครับทราบข่าวการ บวงสรวงในวันนี้ได้ไงครับผม
อ่าตามตามใน เขาลงในเฟซอ่ะแล้วก็เพื่อนเป็นคนที่นี่เขาก็บอก
ครับ มีความเชื่อหรือศรัทธายังไงบ้างครับผม
ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าเชื่อหรือเปล่าแต่ไม่ลบหลู่
ได้โชคลาภหรือขอพรอะไรบ้างไหมครับ ที่ผ่านมาเนี่ย
ก็ขอพรขอให้ประสบความสำเร็จ แต่ก็รู้สึกสบายใจอ่ะ
ครับ เคยได้โชคลาภจากท่านยังไงบ้างไหมครับ
เมื่องวดที่แล้วมา เรียกอะไรมาบวงสรวงแล้วบังเอิญโชคดีได้ถูกรางวัลสองตัว
ครับ
ก็เลยตั้งใจว่าจะมาวันนี้
ครับอันนี้คุณอะไรครับเนี่ย
สาลี่ค่ะ
อะไรนะฮะ
สาลี่คำดวงค่ะ
ครับ ครับอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
ครบปีค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะครับ วันนี้มาเตรียมมาเยอะไหมเนี่ย
ขายขายแค่เท่าที่มี
ไม่เตรียมมาเยอะไหม
ไม่เยอะไม่เยอะ
เหรอ
เจ็ดเก้าหมดแล้ว
เนี่ย
นะ
เจ็ดเก้าเบิดเหรอ
อ๋อ
เก้าเจ็ดเหรอหมดยัง
ยังเก้าเจ็ดยัง
อ่าได้ได้
มีสองมีสองชุดนะอีก
เออเอาเอาใบเดียวขอแยกใบเดียวเนี่ย
อ่าใบเดียวไม่มี
ขอแบ่งไม่ได้บ่
ไปไปใบเดียวไม่มี
ขอแบ่งกันหน่อยปะเออ
แบ่งไม่ได้สองใบแบ่งไม่ได้
อ่า
เอาไปสองใบเลย
ครับ มันเนี่ยมันจำกัด แล้วรวยเดี๋ยวมาสร้างสวนปฏิบัติธรรมเนี่ย
มีอยู่สองชุดนี่ มีอยู่สองชุดนี่
เออ รวยผมแบ่งมาสร้างสวนปฏิบัติธรรมกับหลวงพ่อนะ กับปู่ท้าวเวสสุวรรณพี่เป็นคนที่ไหนน่ะ
โคกวัด
วันนี้ขายดีกว่าทุกวันไหม
ดี
อันนี้พี่อะไรน่ะ
นี่ผมไปขายนู่นสามโลก่อน
แม่ แม่อันนี้พี่อะไร
หลง
พี่หยงเนาะ
หลงหลง
อ่าหลงอ๋อ
ครับ ขอบคุณครับขายข้าวรางวัลนะครับ
อ่า ครับ ขอบคุณครับพี่ แล้วเลขอะไรออกดีที่สุด
เอาอันนี้ ตัว ตัวนั้นข้างบนแหละตัวนี้ข้างบนน่ะ
อ่าโอเค
อ่าข้างบน บอกให้เอาสองใบไม่เอา
<laughs> ขอบคุณครับ
ระวังรถระวัง
อ่า โอ้ รถคันใหญ่ซะด้วย